สวัสดีค่ะวันนี้ก็เข้ามาในห้องพิมพ์นะคะ มีหลายๆคนชอบถามว่า เอ๊ะ ห้องพิมพ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นห้องของพิมพ์ที่บ้านนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้นี้เราเข้ามาทางประตูทางนี้นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านข้างพิมพ์เนี่ยนะคะ จะมีแบบเป็นบอร์ดแล้วก็ติดรูปวางของก๊อบแก๊บอะไรทั้งหลายนะคะ เก็บพวกกุญแจโทรศัพท์ ปกติโทรศัพท์จะวางเสียบไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเล็กๆอันนึง แล้วก็ปกติจะวางแก้วน้ำขวดน้ำแล้วก็ของที่แบบใช้เป็นประจำนะคะ อย่างนี้ก็มีตู้เก็บของเล็กนึงนะคะจะมีเป็นกำแพงหลอกนะคะ อยู่ตรงฝั่งนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นกำแพงหลอกตลอด แต่ว่าจะมีตู้เล็กๆอันนี้อันหนึ่งคุณจะไปเป็นจุดที่ใช้แต่งหน้านะคะ ก็คือจะเก็บพวกตั้งแต่ไดร์เป่าผม เอกสารนู่นนี่นั่น cotton bud ปากกงปากกานะคะ makeup แล้วก็ makeup นะคะ แล้วก็ที่ม้วนผมอะไรพวกนี้ค่ะ มีเศษทิชชู่แหมถ่ายของจริงนะคะ ไม่ได้จัดอะไรมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็น โต๊ะเล็กๆนะคะ ที่ซื้อมาตอนนั้นสั่งมาจาก สั่งทางไปรษณีย์ค่ะ โต๊ะนี้ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ไว้วางคอมพิวเตอร์จะมีที่วางปรินเตอร์ด้วย แต่ว่าเอาไว้วางกระเป๋า แล้วก็มีตรงนี้เป็นที่นอน เตียงพิมพ์เนี่ยสั่งทำแบบเป็น built-in นะคะ แล้วก็ซื้อที่นอนฟูกมาวางทีนี้ เนื่องจากว่าพิมพ์ทำแบบตอนนั้นเนี่ยเห่อสไตล์บาหลีนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เหลืออยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าคุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เหลือตรงนี้นะคะ ประมาณ2 ฟุตครึ่งก็คือฟูกเนี่ยสามารถจะขยับไปขยับมาได้ อยากจะให้วางตรงไหนก็ขยับไปได้นะคะ ตรงหัวเตียงก็จะมีรูปเริ่มเลยนิดหน่อยนะคะ ติดแอร์ พวกผ้าม่านทั้งหมดในห้องพิมพ์เนี่ยคือทำเองหมดเลยนะคะ คือซื้อก้านมาจากที่ในพวกร้าน Index อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้น้องชายเจาะให้ พิมพ์เป็นคนจับวางจุดเจาะ แล้วก็ซื้อผ้ามาติด ซื้อผ้าจากพาหุรัตมาอะไรด้านหลังเลยเนี่ยนะคะ เนี่ยเหล่านี้คือทำเองหมดนะคะแล้วก็รวมไปถึงเจ้าอันนี้ด้วยโคมไฟเล็กๆนี้ก็คือซื้อมาไม่กี่บาท แล้วถึงเวลาก็เอา ซื้อพวกที่เป็นลูกปัดสีดำสีแดงเนี่ยค่ะมาลอยเพิ่มนะคะ ให้มันดูแบบเป็นสีดำๆอย่างนี้เวลาเปิดมามันก็ไม่สว่างมาก ปกติแล้วเนี่ยพิมจะไม่เปิดไฟขาวแบบนี้นะคะ พิมจะเปิดไฟเฉพาะดวงนี้ดวงเดียว มีแค่นี้ตอนกลางคืนนะคะ ห้องพิมจะเป็นออกแนวสลัวๆนิดนึง คุณสังเกตห้องพิมจะโล่งมาก จะไม่มีของ พิมไม่ค่อยชอบวางของระเกะระกะนะคะ แต่พิมจะมีตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยของพิมเอาไว้นะคะ อย่างเวลาพิมกลับมาบ้านเนี่ยพิมก็จะมีเอากระเป๋ามาวาง เอาอะไรแบบนี้นะคะ คือของใช้เนี่ยจะวางบนนี้ แล้วก็ของต่างๆก็จะเก็บไว้ในนี้เลย จริงๆแล้ว <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ จะเป็นพวกเนี่ยค่ะ ของที่แบบยังไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน หรือว่ามาจากอีกบ้านนึง แล้วก็เอาของมานะคะ ก็จะซื้อเอากระเป๋าใส่ไว้นี้ เพราะไม่ชอบเอามาวาง ทิ้งๆไว้แบบนี้นะคะ เวลาแต่งตัวก็ หลังแต่งตัวเสร็จก็จะมา ยืนส่องกระจกดูตรงนี้นะคะทางนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะคะ ตรงที่ด้านหลังที่เป็นโค้งๆคือจะเป็นทางเข้าไปห้องน้ำห้องนอนพิมเนี่ยเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวแต่พิมไม่ได้ทำประตูนะคะคือพิมจะทำเป็นอาร์คโค้งๆเฉยๆแล้วก็เย็บผ้าม่านมาติดเองนะคะเย็บผ้าม่านมาติดเองพอเดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บด้านขวามือ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้า คือ built-in อย่างที่คุณเห็นคือ built-in สูง สูงมากเลยถ้าเทียบกับส่วนสูงของพิมเองนะคะฮัลโหลนะคะก็สูงมากเลยนะคะคือแบบเป็นตู้ทั้งหมดแล้วก็ติดเป็นกระจกนะคะเพื่อที่ว่าเวลาแต่งตัวเนี่ยจะได้สามารถ ดูไปด้วยได้ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะก็จะมีนี่ก็ทำเองนะคะเป็นสวิตช์ไฟ ซื้อลูกปัดอะไรอย่างนี้มาร้อยก็คือจะเก็บของก็แน่นอนเสื้อผ้าลิ้นชงลิ้นชักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งที่พิมพ์แขวนกระเป๋านะคะกระเป๋าก็คือจะซื้อที่เป็น เหมือนกับเขาเรียก ที่ม่านในห้องน้ำอะค่ะแล้วก็เอาห่วงของม่านในห้องน้ำเนี่ยมาแขวนกระเป๋าแบบนี้นะคะแล้วข้างล่างเนี่ยพิมพ์ทำเป็น ชั้นวางรองเท้า ชั้นวางรองเท้าคุณสังเกตพิมพ์จะมีนาฬิกาทุกจุด <laughs> ในบ้านตรงนี้ก็วาง หันมาด้านหลังตรงนี้ก็มีนาฬิกานะคะด้านนอกตรงนู้นถ้ามองไปไกลนู่นๆก็มีนาฬิกาแล้วก็เดี๋ยวในห้องน้ำก็จะมีนาฬิกาอีกนะคะคือเรียกว่ามีนาฬิกาทุกจุดแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่นั่งทาครีมอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีกระจกนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ ก็จะเปิดออกมา เนื่องจากว่าพิมพ์ดีไซน์แล้วก็ทำห้องนี้เองเนี่ยตั้งแต่ตอน ที่ <laughs> สัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือตัวเท่านี้ค่ะเพราะนั้นเนี่ยตู้มันสูงพิมพ์ก็จะแบ่งราวเป็น2ชั้นนะคะเพราะนั้นเสื้อผ้าพิมพ์เนี่ย จะใส่ได้เนี่ยแขวนชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็มีด้านข้างนะคะไว้สำหรับใส่พวกชุดยาวอะไรแบบนี้อ๋อนะคะก็นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าพอเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บนี่คือจะเป็น ผ้าม่านที่เย็บเอง ยกเว้นอันนี้นะคะที่เป็นมูลี่ที่สั่งทำ เข้ามาในห้องน้ำก็จะเป็นอะไรที่นั่นนิดหนึ่งค่ะเป็นพิมพ์ดีไซน์เป็นสีขาวดำนะคะแล้วก็จะมีนี่กระจกใหญ่โดยที่กระจกใหญ่เนี่ยค่ะกรอบเนี่ยพิมพ์ซื้อโมเสกมาติดเองนะคะค่อยๆติดเองทีละอันทีละอันทีละอันรวมไปถึงโต๊ะนี้ด้วยพิมพ์ก็ซื้อโต๊ะเปล่าๆมาแล้วก็มาติดโมเสกเองนะคะลายนี่คือลายมั่วนะคะไม่มีลายไม่มีความพิเศษเลยในลวดลาย ก็หลังโถส้วมจะมี ที่ใส่หนังสือนิดนึงใส่วางพวกแปรงสีฟันเผื่อแบบมีแขกใครมานอนบ้านนะคะสบู่อะไรพวกนี้ค่ะเผื่อเขาอยากใช้ของใหม่แล้วก็โซนเฉพาะตรงมุมที่ใช้อาบน้ำเนี่ยนะคะจะเป็นสีดำ เป็นสีดำก็มีที่แขวนผ้าปกติเวลาพิมอาบน้ำเนี่ยพิมไม่ค่อยจะเปิดไฟขาวข้างบนนะคะพิมจะจุดเทียนพิมก็จะมีเทียนของพิม วางไว้เต็มไปหมดนะคะอันนี้เป็นโถจากสวีเดนอันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผาทั่วไปที่ซื้อ10 กว่าบาทแล้วถึงเวลาพิมก็มียาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมก็เอายาทาเล็บมาป้ายมาทานะคะอันข้างในนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยถ้าคุณมองจากนี้คุณจะเห็นว่ามันเป็น สีสันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือทำเองมาตั้งนานแล้วค่ะเป็นประเภทชอบทำงานคราฟต์ อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวโมเสกนะคะที่ซื้อมาแล้วก็มาติดพิมก็สั่งตัดกระจกแผ่นนี้ค่ะคือซื้ออันนี้มาให้ช่างเขาติดเห็นไหม2อัน ให้ช่างเขาติดเสร็จแล้วก็ไปสั่งกระจกแผ่นเท่านี้แล้วก็มานั่งทำโมเสกติดเพื่อวางประดับในห้องน้ำนะคะ ของในห้องน้ำของพิมก็พยายามเป็นสีขาวมากสุดที่เป็นไปได้นี้อ่างล้างหน้ารุ่น Fleur รุ่น Bliss อันนี้รุ่น Bliss มันจะมีรุ่น Fleur กับรุ่น Bliss นะของพิมจะเป็นรุ่น Bliss รุ่น Bliss น่ารักดีสวยดีชอบแต่ว่ามันทำความสะอาดยากเพราะว่ามันจะมีร่องมีมุมอะไรแบบนี้นะคะก็จะดูแลยากนิดนึง สำหรับอันนี้จะเป็นตู้นักเก็ตชื่อว่าตู้นักเก็ตซื้อที่ Index เป็นตู้ที่แบบว่าใส่ผ้าที่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะคะเตรียมเอาลงไปซักข้างล่างอะไรอย่างนี้ข้างบนนี้ของพิมก็จะเป็นพวกน้ำหอมโลชั่นอะไรทั้งหลายนะคะพวกนี้จะเป็นเส้นผมนะคะเซรั่มนะคะ มูส oil ใส่ผมแชมพูสระผมนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกาอีกหนึ่งเรือน <laughs> คือต้องมีนาฬิกาทุกที่ส่วนนี้เป็นโคมไฟที่คุณย่าซื้อมาให้จากอเมริกาเมื่อประมาณเป็น10กว่าปีที่แล้วเลยนะคะก็เอามาไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อเวลานะเพราะพิมมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นปลั๊กแบบกันน้ำนะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้ตรงนี้ก็มีดอกไม้มาประดับนิดนึงเพื่อให้ดูหวานๆหน่อยนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น ห้องที่พิมอยู่ที่บ้านนะคะบ้านพิมอยู่แถวลาดพร้าวนะคะเพราะนั้นก็ตอบคำถามไปเลยนะว่าเอ๊ะห้องพิมจัดยังไงนะคะพิมเป็นคนที่ออกแนว minimalist นะคะเพราะนั้นเนี่ยของเนี่ยจะน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็พยายามเก็บทุกอย่างเนี่ยเข้าตู้เข้าช่องทุกที่จะต้องเป็นระเบียบนะคะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างแต่ว่าไม่มีการวางของรกๆค่ะเอาละค่ะก็หวังว่าจะเป็น inspiration ในการจัดห้องหรือว่าเป็นแนวอะไรอย่างนี้บ้างนะเผื่อใครชอบนะคะก็ได้เห็นชีวิตส่วนตัวกันบ้างนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ